คณะผู้บริหารพร้อมสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอด ลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าและแก้ไข ถนนคอนกรีตเสริมเหล็กและท่อระบายน้ำชุมชนมณีไพรสณฑ์หลังมีปัญหาการเกิดอุบัติเหตุขึ้นในจุดดังกล่าวค่ะ
หลังได้รับการประสานร้องขอจากทางนายบุญเป็งแสนพรหมประธานชุมชนมณีไพรสณฑ์มาอย่างเทศบาลนครแม่สอดว่าการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กและท่อระบายน้ำบริเวณปากทางเข้ามายังที่ทำการชุมชนมณีไพรสณฑ์หน้าบ้านประธานชุมชนมีการเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งอันเนื่องมาจากการก่อสร้างท่อระบายน้ำดังกล่าวทางว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปวงละครนายกเทศมนตรีนครแม่สอดจึงได้นำทีมคณะผู้บริหารเทศบาลนครแม่สอดประกอบไปด้วยนายกันกันนินนายกรณพงษ์คงปานรองนายกเทศมนตรีพร้อมเลขานุการนายกที่ปรึกษานายกและสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอดลงพื้นที่งานก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กและท่อระบายน้ำบริเวณปากทางเข้ายังที่ทำการชุมชนมณีไพรสณฑ์พร้อมตัวแทนผู้รับเหมา จากการสำรวจงานก่อสร้างท่อระบายน้ำมีช่องว่างของฝาปิดท่อระบายน้ำจึงทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายทางคณะผู้บริหารจึงแจ้งตัวแทนผู้รับเหมางานก่อสร้างเร่งทำการแก้ไข เปลี่ยนฝาปิดท่อระบายน้ำให้มีความมิดชิดไม่มีช่องว่างให้เกิดอุบัติเหตุได้อีก